ประวัติความเป็นมาของบ้านข่า เดิมทีบ้านข่าเป็นหมู่บ้านที่มีมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ พ.ศ.ใดไม่ปรากฏ แต่คาดว่ามีอายุประมาณ 400 ปีมาแล้ว ทราบว่าคนสมัยก่อนเลือกทำเลการก่อตั้งหมู่บ้านที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก บ้านข่าตามตำนานบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่บอกว่า บ้านข่ามีห้วยขนาดเล็กสองลำห้วย มีอยู่ทางทิศตะวันออกหนึ่งลำห้วย ห่างจากหมู่บ้านประมาณ1 กิโล ชื่อว่าลำห้วยข่า และอีกหนึ่งลำห้วยอยู่ทางทิศเหนือห่างจากหมู่บ้านประมาณ3 กิโล เรียกว่าลำห้วยหมาตาย ชาวบ้านจึงได้ตั้งชื่อหมู่บ้านตามลำห้วยว่าบ้านข่า โดยเราได้สัมภาษณ์คนในหมู่บ้านเป็นดังนี้
หมู่บ้านข่า เดิมทีประมาณ 400 ปีกว่าๆมี ผู้คนที่สัญจรมาจาก จังหวัดอุบลบุรีรัมย์ แล้วก็มา ถึงที่ เห็นลำห้วยข่า ก็เลยได้ชักชวนกัน เพื่อที่จะตั้งรกราก ตั้งหมู่บ้านตั้งชุมชนขึ้น โดยมี นายจันทร์ นามสกุลไม่ปรากฏ เป็น หัวหน้ากลุ่ม ได้สำรวจพื้นที่บริเวณรอบๆดูทำเล เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ทรัพยากรธรรมชาติ แหล่งทำมาหากิน ค่อนข้างจะ อุดมสมบูรณ์ ก็เลยได้ ตกลงกัน สร้างเป็นชุมชนขึ้นมา ตั้งชื่อว่า หมู่บ้านข่า และก็ลำห้วยข่าก็เลยถูกกล่าวขาน ในตำนาน 400 กว่าปีมา ได้ตั้งชื่อจากบรรพบุรุษโดยมีนายจันทร์ นามสกุลไม่ปรากฏ ได้ตั้งชื่อเป็นลำห้วยข่า และก็ตั้ง วัดเป็นวัด ชื่อวัดโพ อยู่ทางด้านทิศตะวันออก แล้วก็ได้ช่วยกัน ดูแลชุมชนมา หลังจากนั้น วัดโพ ซึ่งอยู่ พื้นที่ลุ่ม ก็เลยได้ ย้ายสถานที่วัดโพ มาตั้งอยู่ ชื่อวัดโพเดิม แต่ขยับมา ตรงจุดที่ น้ำไม่สามารถ เข้ามาท่วมขังได้ ในประวัติหมู่บ้านคาเรา ซึ่ง ปรากฏ นาม ผู้ใหญ่มาจนตลอด หนึ่งก็มีนายจันเป็นผู้ใหญ่บ้าน สองก็มี นายพิมพ์ผาเงิน สามนายลีผาเงิน สี่ นายเหลี่ยมนินบรรพต ห้านายผันผลคำ หก นายประยนต์ดิดกลาภ เจ็ดนายประมวลผานาค แปดนายจ้อยสังเกต เก้านายวิเศษผลคำ10นายเต็มดีดกลาภ11นายอภินันท์ผลคาผู้ใหญ่บ้านปัจจุบัน ประวัติ พอสังเกตของบ้านข่า ก็คงมีแค่นี้ นะครับ
และเราได้นำหนังสือประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านฉบับล่าสุดมาค่ะ